ว่าผู้สาว สบายดี
สบายดีจ้า
เอ้ากำลังว่าสิไปเบิ่งเพิ่นเอ็ดเข้า
แล้วเลยเด้
เลี้ยวเลี้ยว
อ๋อผู้สาวบ้านเลยนี่คืองามแท้
แต่ว่า
ฮะ ผู้สาวบ้านเลยนี่
ผู้สาวเมืองไทยเขาเป็นจั่งซี้ล่ะ
ฮะ คนไทยเหรอ แม่นเหรอ
แม่
<laughs> นึกว่าสาวลาว
สบายดี
บ่เคยเห็นสมัยนี้ <laughs> มันมาแต่กันเหรอ
คะ
มาแต่ไส
มาแต่ในบ้าน
มาแต่ไสประเทศไทย
มาแต่สุรินทร์
อ๋อมาแต่สุรินทร์
มาแต่สุรินทร์อ๋อน้องเบาต้อมเหรอ
แม่นหลาน
อ๋ออันนี้เด้
แม่
แม่บ่ครับโอ้สวัสดีครับ
แม่ว่าต้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อเพิ่นไปเอ็ดแนวกินนำบ่ครับ
แม่น
อยู่ไสนี่
บ่ไปคนเดียวแต่ว่าเขากำลังหาให้น้องๆเลยแต่ว่าอันนี้มีธุระก็เลยมาก่อน
อืม อ๋อผมกำลังว่าสิไปเบิ่ง
อ๋อ
เพิ่นเลิศมาซะได้เดี๋ยวนี้เนาะ อันนี้เพิ่นมาลิ้นบ่ครับเป็นจังได
อยู่ แม่นมาลิน
อ๋อ
อิหยังว่าจั่งใด
ฮะ
ว่าจั่งใดว่าลิ้นว่านี่
มาลินมาเที่ยว
มาลิ้นมา
มา
หั้นนะ
เที่ยว
เล่นมาเล่นจ้ามา
มาเที่ยว
อ๋อเอ้าอยู่สุรินทร์ก็เว้าบ่คือกันบ่
เล่น
เว้าภาษาส่วยบ่
มาเล่นก็ว่ามาเล่นเนี่ยมาเว้าสั้นหลายมันจำบ่ได้
มาลิ้นมาลิ้น
มาลินก็ว่าเนาะ
มาลิ้นก็ลิ้นมาลิ้นก็
ประเทศลาวก็
เออมา
เล่นเด้
ว่ามาลิน
เล่น กินข้าวกินน้ำไปกลับไปกินข้าวนำกัน
กินแล้วครับกินแล้วกำลัง
อยู่ไสคะนี่
สกล
สกลนคร
แม่นครับ
นครพนมพู้นน่ะ
ครับสกลนครนครพนม
โอ๊ยบ่กลับไปคืนไปนั่งเล่นอยู่พู้นไป มา
<laughs> ว่าจะเข้าไปในอันนี้เบิ่งนี้ก่อน
เออเข้าไปเบิ่งนักเรียนก่อนก็ได้ไปเลยจ้า
ครับครับ
เขากำลังหาข้าวให้น้องๆ
อ๋อบ่เป็นสาวจอยเขาก็บ่กล้าไปแล้ว <laughs> ยัง
ย้านหยัง
มีน้องพลอยอยู่บ่อยู่นะ
บ่คุ้นเขาเจ้า ฮะ
น้องพลอยอยู่นะ
ไอ้พลอยอยู่นั่น
น้องพลอยอยู่ในโรงเรียนนั้นบ่
แม่น
อ๋อโอเคครับ
ไปเลยจ้า
เดี๋ยวผมสิ
เห็นน้องพลอยว่าสิไปโรงเรียน
พาไปเบิ่งครับเดี๋ยวสิกลับมาแวะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง น้องพลอยเอากินให้เด็กน้อยบ่ เพราะโรงเรียนนี้เราก็ยังบ่เคย ได้มาร่วมนำเพิ่นจักเทื่อนะเพราะว่า รอบ ก่อนๆนะ อันนั้นเพิ่นบ่นั้น ว่า อันนี้ บ่าวฤทธิ์ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งโรงเรียนกันเด้อป่าเด็กน้อย คือบ่ไปเฮียนซะนี่ บ่ได้เฮียนบ่บ่ได้ <laughs> น้องสาวใจทุกคน โรงเรียน เฮาสิกลับพอดีเฮาเลยมาแวะ บ๊ายบาย <laughs> สาวน้อยนี่แหละมื้อหน้าเราเห็นเพิ่นกิน หมักม่วงอยู่นี่แหละทุกคน ก็สิ เข้าไปเบิ่งผู้สาวน้อย เอาขาลงให้หน่อย
มีนั่นล่ะ
อันนี้สาวพลอย สาวพลอยอยู่ไสนี่สาว พลอยเด้ เอ้าบ่ได้อยู่โรงเรียนเหรอ อ๋อเด็กน้อยกำลังสิกินข้าวทุกคน นะ